ก็มาพบกับบ่าวเหนือ พบกับจ่องสบายๆ สไตล์บ่าวเหนือนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมากินนี่ผัดเผ็ดหนังหมูป่านะฮะ แล้วก็น้ำพริกจีกุ่งกันนะครับ มะแลงนี้ กับหน่อไม้ไร่นะครับ นี่หลายอย่าง มากับอาจารย์ดิวครับ แล้ววันนี้เรามีมะระขี้นก นี่พันธุ์ยักษ์เลยนะครับ นี่ วันนี้ผมไปเดินตลาดมาก็ไปเจอกับมะระขี้นกนี่ จะลองกินผ่อนะครับ กับข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวเอามาเป็นกระติบเลยนะครับ นี่ เอามาเป็นกระติบเลยนะครับ มาครับ กินข้าวด้วยกัน มะแลงนี้ ลงมือเลยครับ อาจารย์ดิว ซวยน้ำพริกจีกุ่ง อื้อหือ หอม หน่อไม้ไร่ต้องต้มเมินๆ นะครับ มันจะหวาน ถ้าต้มบ่เมินมันจะออกหืนๆ ภาษาเหนือฮ้องหืน <laughs> เรามากินผัดเผ็ดหนังหมูป่า อื้อหือ เจอกับวาซาบิเมืองไทยเนาะ วาซาบิเมืองไทย ผักกาดหิน อื้อหือ แซ่บๆ นัวๆ
ช่วงนี้ก็จะมียุงนะครับ
<laughs> ยุงมาค่อนข้างหลาย อื้อหือ น้ำพริกจีกุ่ง มันหอม มันจีกุ่งจี่อะ ขมอ่ำลำนะครับ มะระขี้นก อันเดียวลองกินดู ขมอ่ำลำ ยุงขบ อื้อหือ นี่เลย นี่ก็ มา หางหน่อไร่ มันหวาน แซ่บครับพี่น้อง เนาะ น้ำพริกจีกุ่งกะลำ ผัดเผ็ดหนังหมูป่ากะเหมาะ จานผักกาดหิน วาซาบิเมืองไทย ลองครับ จานเดียว วาซาบิขึ้นสมอง น้ำพริกจีกุ่งกับหน่อไม้ไร่ต้ม เข้ากันดีขนาดครับ เนาะ มันเป็นอาหารที่รสชาติอันโอชะ บ่แม่นประยุทธ์ จันทร์โอชา <laughs> ครับ อ่างปี้อ่างน้อง กำข้าวกำใหญ่ๆ ปีนี้ก็ได้กินหลายรอบแล้วครับ น้ำพริกจีกุ่ง ทั้งตำ ทั้งทอด หลายเมนูนะครับ จีกุ่ง ช่วงหน้าฝนก็บ้านเฮาก็ยังมีกับข้าวกับป๋าที่มันอุดมสมบูรณ์ครับ สามารถหากินได้ตามป่าเนาะ ก็ลดราคารายจ่ายของครอบครัวไปครับ หากินตามธรรมชาติครับ มะระแก่นใหญ่ กินเต็มปากเต็มคำดีขนาด ขมอ่ำหล่ำ ผัดเผ็ดหนังหมูป่า มันหอมครับ หอมเครื่อง ใกล้จะค่ำนะครับ เวลาประมาณ 6 โมงปลายแล้วครับ พอดีผมทำงานแล้วเลิกงานมาพอดี บ้านปี้บ้านน้องฝนตกกั๋นเนาะครับเนาะ สุดยอดครับ มะระ ขม บ่หนุ่มบ่แก่ครับ ก่ำลังมาเหมาะกิ๋น ขมอ่ำหล่ำ
บ่แก่เต้าคนเฒ่าบ้านเฮานะครับเนาะ
แจ๋ว <laughs>
ไป เออ น้ำพริกหนังหมูเลย
ยุงขบด้วยหู ผัดเผ็ดหนังหมูฝีมือแม่ครับ สุดยอด ใส่กะทิ
ผัดเผ็ดหนังหมูก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
จารย์ดิวบอกอร่อย <laughs> เหมาะขนาดครับ น้ำพริกเจือกุ้ง ผัดเผ็ดหนังหมูป่า อร่อยมาก
อิ่มละ
มาเด้อครับ มากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋น สำหรับแลงนี้ เมนูสุดอร่อย หน่อไหลหัง ก่ำลังเหมาะๆ กิ๋นครับ หังไปอี้เนาะ อีกหน่อยหนึ่งก็จะมีน้ำพริกตัวต่อ แซ่บ กิ๋นอะหยังกะลำ ช่วงนี้ สารอาหารกำลังดี <laughs> หน่อไดมันหวาน
กัดต่อ
จานเดียวกัดตองนะครับ นั่งเป็นท่านผู้ชมอย่างเดียวแล้วครับ ตอนนี้
เหลือมะเขือแก่นนึ่ง หมด
มะเขือ
เออ มะระ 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 ผิด พูดผิด พูดผิด
คือน้ำพริกจี่กุ้งมันหอมครับ มันหอมทั้งพริกจี่กับหอมจี่กุ้งจี่
อร่อย
มันลงตั๋วมากๆ เลย เบียนกับลองแรงลองแรงครับ กิ๋นไปกิ๋นมาเบียนคว่ำ <laughs> คำสุดท้ายครับ จะปี้พี่น้อง
มา
ทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับกับข้าวแลงนี่ก็
ขอฝากไว้
ฝากไว้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งติดตามคลิปของเฮาตวยนะครับ จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของเฮา นะ มาลุ้นดูว่าคลิปหน้าบ่าวเหนือจะเอาหยังลงนะครับ จะพาทุกคนไปกิ๋นอะหยังเนาะ ก็ฝากทุกคนติดตามจ้องของเฮาตวยแล้วกั๋นนะครับ เพื่อปี้เพื่อน้อง น้ำพริกจี่กุ้ง
ครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ก๋านดูเถิง 1,000 คอมเมนต์มาว่าอยากหื้อเฮาเยียะหยังก็คอมเมนต์มาเต๊อะครับ
สุดยอดเมนูอาหารบ้าน อาหารพื้นเมือง
ไป คำสุดท้าย ผมกัดแล้วผมยังกิ๋นเพื่อครับ ใครติดตามบ่เป็นหยัง
โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ตัวนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับจ่องสบายสบายสไตล์บ่าวเหนือเนาะ เสิร์ชหาใน YouTube ก็ได้นะครับ เขียนคำว่าสบายสบายสไตล์บ่าวเหนือนะครับ ก็จะเจอจ่องของเราสำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ